สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนลนะฮะ ตอนนี้มาดู <coughs> ที่อยู่บนเนินนะฮะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ วันนี้มีเอฟซีพี่น้องจากนิคมคำสร้อย แล้วก็โพนทองนะฮะ ทำบายศรีพิเศษมาถวายองค์พ่อปู่ปาริจิต เพื่อขอพรขอโชคขอลาภ แล้วก็ต่อไปก็จะมีการรำ การรำโดยย่าอาชิ แม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ย่าหนิง คุณยายจำลอง แล้วก็ป้าคำใส จะมีการรำ กำลังจัดบริเวณประรำพิธีนะครับ ผมก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศรอบๆ รอบๆ นะฮะ องค์เขาพระนอน เขาพระนอนหรือเขาภูหลวง แล้วก็เขาถ้ำผาเอกนะฮะ ถ้ำผาเอกที่อยู่ตรงเศียรขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ เนี่ยก็จะมีการจัดสถานที่เพื่อไหว้ขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิต พ่อปู่ยศสุวรรณ แม่สรพี แม่สรดา แม่สมันตานะครับ หลังจากที่จัดไหว้แล้วก็จะมีการรำโดยทีมงานแม่ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แม่คำใส ย่าอาชิ ย่าหนิง คุณยายจำลองนะครับ ในเช้าของวันนี้นะครับ กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ
ชื่อจริงก็จะเป็นนางคำใส หาดดานะครับ ครับ ก็รายละเอียดนะครับ วันนี้กำลังตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้อง ตั้งนะครับ กล้องถ่ายคลิปบ้างนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ช่องป้าคำใสขณะนี้ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดได้ 1 ชั่วโมงกว่าๆ หลังจากรำเสร็จคืนนะครับ ประมาณทุ่ม 55 นาทีนะครับ
โฆษณามาแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมของแม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่คำใส ยายจำลอง และคุณย่าหนิง ย่าหนิงนะครับ ที่จะรำบวงสรวง
ปลาแดกไปเก่งไปตำบักหุ่งครับ อยู่ด้านหน้าด้านในครับ รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับ ออกมาเบิ่งเอาเลือกเอาซิมเอาครับ ปลาแดกปลาร้า ปลาแดกกับปลาแดกบดครับ ปลากระดีปลากระเดินครับ
ไม่แน่นะครับ ครับ บายศรี ต้นบายศรีมี 11 ต้นนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ 11 ต้นนะครับ วันนี้ก็มีการรำกันนะครับ
เวลาของการรำก็กระเถิบเข้ามาแล้วนะครับ เป็นการรำขอพรพ่อปู่ปาริจิต พ่อปู่ยศวรรณ แม่สรพี แม่สรดา แม่สมันตรา ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณพุทธสถานกกอกแห่งนี้นะครับ
การรำนะครับ ตอนยังไม่ถึง 7 โมงเกือบจะครึ่งนะครับ ครึ่งแล้วนะครับ อีกประมาณ 13 นาทีก็จะครึ่งนะครับ นะครับ ก็จะมีการเปิดเพลงนะครับ ปาริจิตนาคราชนะครับ ของต้นอ้อคู่ขวัญนะครับ หรือต้นอ้อรัตนานะครับ หรือต้นอ้อรัตนาดาเหลานะครับ นะครับ รำอัดไว้นะครับ ให้พวกเราได้รำกันนะครับ รำก็จะเป็นรำผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยคือต้นกำเนิดจากปู่ย่าตายายนะครับ ของชาวบ้านกกอกนะครับ ตั้งแต่เริ่มมาก็จะ ตอนแรกก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดรำหมอผีนะครับ นะครับ รำหมอผี ส่วนมากก็จะไม่มีวัด ไม่มีวัดมีวานะครับ มาอยู่ ก็จะนับถือนะครับ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นับถือผีนะครับ นับถือผีนะครับ พอถึงปีมาก็จะทำพิธีเลี้ยงผีนะครับ ด้วยชุดผู้ไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นแต่ก่อนจะเป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนนะครับ แล้วก็ผ้าถุงก็จะเป็นผ้าถุงสีดำมัดหมี่นะครับ สำหรับผ้าโพกหัวนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สไบก็จะเป็นแดง เป็นเครื่องแดงทั้งหมดนะครับ สำหรับเลี้ยงผี ก็ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้แดง เป็นดอกจำปา ดอกไม้แดง ไม้ขาว
สวัสดียามเช้าครับ คุณโอ๊ตเชียงใหม่นะฮะ สวัสดีครับ คุณพงษ์พิษศรีชัยฮะ สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดีครับ คุณธนันพัฒน์ศรีสุวรรณ สวัสดีครับ คุณพงษ์พิษนะครับ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจสัญลักษณ์ต่างๆ มามากมายนะครับ ยามเช้านี้เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการรำแล้วนะครับ การรำเพื่อขอพรให้กับพี่น้อง FC นะครับ ขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอความมั่งมีศรีสุขให้แก่ FC แล้วก็พวกเรากันเองด้วยกันนะครับ
นี่ก็ คุณกดให้ทุกครั้งค่ะนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ คุณ Good Morning นะครับ Good Morning ครับ Good Morning นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อันนี้ก็คุณสำราญนะครับ อันนี้ก็คุณสำราญนะครับ นะครับ ออนนาอินนะครับ คุณสำราญ ออนนาอินนะครับ สวัสดีค่ะคุณตา กดให้แล้วนะคะ จากอเมริกาค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ คุณสำราญ ออนนาอินนะครับ ก็มาให้กำลังใจช่องป้าคำใสกกอกประจำนะครับ ก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ครับ
ตอนนี้ก็กำลังจุดธูปบวงสรวงเพื่อบอกกล่าวถึงองค์พ่อปู่ปาริจิต พ่อปู่ยศสุวรรณ พ่อปู่พญานาคพร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่กกอกแห่งนี้นะครับ
นางคงเชื้อคงตา นางพรศรีนะครับ นะครับ เหมือนนาง ครับ นางอุบลนะครับ เชื้อคงตา สุยา นะครับ แล้วก็นางจำลองชัยเทพนะครับ ป้าจำลอง นี่นะครับ ห้าคนนะครับ นางรำรวมกันห้าคนก็ประมาณอายุ 270 นะครับ 270 ผมนับดูนะครับ เกือบ 300 อีก 30 นะครับ ปีจะถึง 300 นะครับ นี่ก็หมอลำนะครับ ครับ อันนี้กำลังขอพรนะครับ กล่าวคำขอพรกับองค์ปู่นะครับ ก็นี่ก็เป็นบายศรีนะครับ ถ้าเรารำทำงานบายศรีแต่งงานก็จะเป็นบายศรี ต้นบายศรีแต่งงานนะครับ
เดี๋ยวงานรำก็จะเริ่มแล้วนะฮะ หลังจากจุดธูปแล้วนะครับ
7 นาฬิกา 7 นาฬิกา 22 นาทีครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
USB mode.
ครับ โอ้ย เข้าแถวพอดีละห้าคนนะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอบาย บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นปิง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีครับ คุณธนพรมากดไลค์นะครับ ขอบคุณนะครับ คุณธนพรก็ส่งหัวใจมา การรำเพื่อขอพรให้กับพี่น้องเอฟซี ก็จบลงแล้วด้วยดีนะครับ หนึ่งเพลงนะครับ โดยทีมงานย่าอาชิ แม่คำใส คุณยายจำลอง ย่าหนิงนะครับ แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แม่ผู้ใหญ่บ้าน แฟนของผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ สำหรับพี่น้องที่ได้ดูได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดให้กำลังใจเต่าทองชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ